สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดรายการแทนพี่หนึ่งแล้วครับผมกับผมนะครับหนึ่ง Pit Stop Express ครับไม่ใช่ครับวันนี้ผมเฟิร์สเฮดดี้พัทยามนะครับวันนี้เรามากับพี่เจมส์กูรูของเรา สายซิ่งรถซิ่งพัทยาครับผม
อ้าว
Touring ตอนนี้ Touring 20 ขายดีมากครับผมแล้วก็ stage 1เริ่มอยู่ไม่ได้ บอกเลยว่าท่อกองกล่องเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้มี
ใช่
cam มี push rod stage 2แล้วสองคันนี้เป็น stage 2ทั้งคู่เลยเป็น 465 กับ 475 เอาถามพี่เจมส์ก่อนนะกันเริ่มจาก 465 กันเป็น 465
อ่ะ คันเนี้ยเป็น 465 นะครับ 465 เนี่ยคือเราจะได้รอบใน 4,000 ถึง 5,000 รอบตรงเนี้ย cam อ่ะจะทำงานได้ดีมาก จริง ๆ แล้วเราพูดแบบรวบรัดเลยนะสำหรับเครื่องมิวอกกี้ทุกตัวเนี่ยผมบอกเลยเดียวนี่แม่งเสียงแม่งเปลี่ยนเลย เปลี่ยนโลกเลย
มันหอบ
จริง
มันหอบเพราะแคมไม่ใช่พี่อันนี้เสียงมัน
ใช่มันหอบเพราะว่า cam อ่ะมันยก ID กับไอเสียเนี่ยให้มันสูงขึ้น ที่เราจะฉีดน้ำมันเข้าไปเนี่ยที่หัวฉีดฉีดน้ำมันเข้าไปเนี่ยมันทำให้มันมีกำลังมากประมาณนั้น
แต่ถามว่ากินน้ำมันไหมมันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมพี่รถแรงก็ต้องกินตามคือกลิ่นน้ำมันมันรู้สึกได้ว่ากลิ่นมันหนารู้สึกเลยว่าน้ำมันมันหนากว่าเดิมใช่แต่
อ๋อรถแรงก็ต้องกินน้ำมัน ใช่ ใช่ใช่มันก็
มันก็ได้เรื่องอารมณ์ได้เรื่องเสียงเรื่องอะไร
ใช่ใช่ อ่ะถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเพิร์ดบอกไปเมื่อกี้ก็คือท่อไอเสียกรองอากาศแล้วกล่องจูน
อันนั้นคือ stage แรก
stage แรกก็เป็นกล่องอะไรท่ออะไรนั้นแล้วแต่ตอนเนี้ย
ท่อกล่อง
stage 2อ่ะไม่ได้ยากอย่างที่คิดแบบแรกนะ อย่างที่เราทำก็คือตอนเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท โดยประมาณนะ 5,000 บาทเนี่ย
ไม่รวมของอันนี้คือเป็นเฉพาะค่าทำค่าใส่แคมนะประมาณ 5,000 บาท
ก็คือ ใช่ใช่ ทำไมถึง ได้ในราคานี้เพราะว่าตัว
ครับ
push rod ตัวเนี้ย push rod ตรงนี้
การกระทุ้งใช่ไหมพี่
การกระทุ้งอ่ะเราจะใช้วิธีการตัดเขาออก
อ๋อ
ตัดเขาออกเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องได้รื้อตัว rocker box สองชิ้นนี้
หรือฝาบน
มันประหยัดกว่าได้ยังไง มันประหยัดกว่าก็คือ คุณไม่ต้องเสียค่าแรงรื้อส่วนบน เพราะผมจะบอกว่ามิวอกกี้รื้อข้างบนมันเยอะมาก คุณต้องรื้อถังออก ต้องเอา manifold ออก เอาท่อ coolant ออก
ครับ
ท่อ cooling ออก เสร็จปุ๊บก็ต้องแกะหัวเวลาที่จะใช้อ่ะมันมีเยอะกว่า
ค่าแรงก็เลยสูงตาม
ค่าแรงก็เลยสูงกว่า แล้วก็คุณอาจจะโดนค่าประกันเพิ่มเข้าไปอีก แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหน
ครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะผมแนะนำที่ผมแนะนำเลยก็คือ push rod เดิมอ่ะตัดทิ้ง push rod แบบ adjust คืออะไร ก็คือ push rod เนี่ยสามารถตั้งได้
ตั้งได้
นั่นหมายความว่าในระยะ 30,000 ถึง 40,000 กิโลถ้าคุณจะเข้ามา service หรือมีการเปลี่ยนปั๊มหรือเปลี่ยน cam plate หรือว่าอยากจะเปลี่ยน cam
ครับ
เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปตัดละ
ครับ
เราแค่ตั้ง มันสั้นลงสปริงวาล์วทุกอย่างก็จะถูกปิดแล้วก็เราจะได้เอา cam ออกได้ง่ายคือซื้อครั้งเดียวมันใช้ได้ยาวๆเลย
ยาวๆ
ยาวๆเลยใช่ไหม
อันนี้คือ
ใช้ได้ยาวๆเลย
ถึงแม้
ที่พี่เจมหมายถึงคือเหมือนว่าเราซื้อไอ้ push rod ใหม่เลยถ้าเบิด push rod เดิมถ้าเราจะใส่
ใช่
cam ได้ไหมใส่ได้แต่แค่จะรื้อเยอะเสียค่าแรงเยอะ
ใช่เสียเวลา
แค่นั้นเอง ถ้าว่าวันหนึ่งพี่อยากแต่งเพิ่มอีกพี่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีอะยังไงก็ซื้อไปเลยดีกว่าเพราะว่าอย่างรวมชุดตีไปกลมๆเลยว่าประมาณหมื่นกลางๆถึง
ใช่ ใช่
20,000 อยู่ที่ว่าเราเลือกจะโซ่หรือเฟืองก็ว่ากันไปแต่เฉลี่ยแล้วประมาณ
โดยประมาณ ใช่ใช่
20,000 บาทค่าแรงอีก 5,000 ก็
ใช่
25,000 ครับประมาณ
ใช่
จบเลย
นั้นเอง
จบเลยเพอเพอถูกกว่าซื้อ Stage One อีกนะวันนี้คุณมีโดนมันๆหน่อยก็เกือบแสนนะฮะ
ใช่
เกือบแสน
แต่กล้าพูดเลยว่าเดือนนี้แบบเมื่อ
โดน จริง
พัทยาเรานี่แบบทำรถแคมเป็น10
ๆ แม่ง
คันเลยเดือนนี้จริงมา10 คันเลยไม่ว่าจะเป็น
รู้สึกว่า
Softail
แม่ง
Touring Sportster ทำได้หมด Sportster ก็ทำได้นะ
ทำได้หมดทำได้หมด
ใช่
แล้วใน
ทำได้หมด
Sportster ก็ทำได้
งบประมาณเท่ากันป่ะครับ
ประมาณ Sportster
งบประมาณของ Sportster เนี่ยจะ ถามว่าพอๆกันไหม
ประมาณ
พอๆกันเลยนะเนี่ย
พอๆกัน
พอๆกันใช่ไหม
พอๆกันเลย
พอๆกันแต่ว่า
ครับ
Sportster จะ เสียข้อเสียของเขาอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัว pushrod เนี่ย
อืม
ตัว adjust เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ในค่ายไหน
มีตัวปรับค่าได้
ที่เขาทำออกมาหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าด้วยลักษณะของปลอก pushrod ของ Sportster เนี่ยมันเป็นแท่งเดียว
อืม มันคนละแบบ
มันเป็นแท่งเดียวมันไม่สามารถเปิดดูได้
เออใช่ ใช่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 เหมือน
อ๋อ
ประมาณนี้
ว่ามันเป็นติดกันเลยสองอันใช่ไหมพี่แต่นี้มันเป็นบนเหมือนข้างหน้าข้างหลัง
ใช่
อ่า
ใช่อะไรประมาณนี้
ถ้าพูดถึง Sportster คนทำก็น้อยพี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่น้อย
น้อยน้อยถ้า Sportster นะอยากได้เสียงมันๆผมแนะนำแคม585โอ้โห
น้อย 585เลย
บันเทิงเลยครับผมบอกเลย
อันนี้ลึกไปอีกเดี๋ยวไปหาข้อมูลกันแล้วกันแต่เนี้ยเอาเป็น
อันนี้เดี๋ยวค่อยมารอบหน้า
วันนี้มี 465กับ475ของ M8 แต่ Sportster เดี๋ยวไว้รอบหน้า
เอาสองอย่างก่อน
สตาร์ทให้ฟังด้วย
ใช่เพราะเรามีคันหนึ่งที่อัพจาก883เป็น1,200 อันนั้นคันนั้นเต็มเลยคันนั้นเต็ม
ใช่ใช่ อันนี้ก็มันเสียงแม่ง
เต็ม
ใช่
ล้าวลาน
เดี๋ยว
คัน
มาก
ค่อยค่อยตามกันอีกที
นั้นเต็มค่อยมาดู
<laughs> ใช่ใช่จริงๆอยากให้ทำเพราะว่าการทำเครื่องยนต์ที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วก็ถามว่าสำหรับบางคนที่ชอบรถแรงอยู่แล้ว
นะ อืม อ่า ครับ
คุณเปลี่ยนแคมตัวเดียวรู้เรื่องเลย
อืม
รู้เรื่องเลยอาจจะไม่ต้องถึงกับทำสูตรสนามแข่งหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่า
อ่า
แค่เปลี่ยนแคมกับก้านใช่ใช้งาน
เราเน้นใช้งานภายในเมืองได้มีเสียง
พูดง่ายๆขี่มันขึ้น
ใช่เพราะเราเปลี่ยนแค่แคมกับก้านทุกอย่างแล้วลูก
ขี่มันขึ้นเลย
ใช่
อะไรพวกนี้เราใช้ของเดิมหมด
ใช่
ก็เหมือนกับคือรถ step แรกคือท่อกองกล่องคนมันทำกันเยอะแล้วแล้วแบบว่ามันก็อยู่แค่นั้นแต่คือถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแคมพูดเราเนี่ยคุณจะได้รู้สึกความรู้สึกที่แตกต่างเลย
ใช่ ใช่ แตกต่างใช่
เสียงแตกต่างแล้วก็ความรู้สึกตอนขี่ตอบสนองตามมือขึ้นแล้วเรื่องแคมเนี่ยมันก็เป็นไซส์ก็จะห่างไปอีกว่าแคมนี้ต้นนะแคมนี้ปลายนะอย่างคันนี้ 465ที่พี่เจมบอกคือจะเน้นเป็น
ใช่ ใช่ ใช่มันจะมี
power เป็นเหมือนแรงปลาย
เขา เรียกว่าเขาจะเรียกว่าแคมเนี่ยมันจะมีสองประเภทหลักๆก็คือแคม
เป็นแรงปลาย
power กับแคม torque
อืม
Torque กับ power
แคม torque เนี่ยเราจะรู้สึกถึงความเป็นตัวของเขาก็คือในช่วงประมาณ 3,500 ถึงไม่ถึงประมาณ 4,500
อ่า
รอบเนี่ย
RPM นะ
อ่า
รอบที่เราจะรู้สึกได้อะ
อ่าอยู่ในแรงนี้
มัน ใช่
มายังไงก็มาแน่นอน
ใช่แล้วก็ถ้าเป็น
อ่า
cam power เนี่ยเราจะรู้สึกของเขาก็คือประมาณ
power
4,000 ถึง 5,500 อันเนี้ยเรารู้เรื่องใช่
อืมก็คือรอบปลายอีก
อยู่ที่เลือกว่าจะใช้งานยังไงแค่นั้นเองเพราะว่า
อ่
ใช่
เหมือนให้ลูกค้าเลือกว่าเฮ้ยเราชอบขี่รอบต้นนะบางคน
า
ใช่
เราขี่ทางไกลเงี้ยคนขี่ที่เราก็ชอบเรื่องปลาย
ใช่ ใช่
ครับ
มันขับสนุกกว่า
ถ้าแนะนำอย่างที่เฟิร์สบอกถูกต้องเลยก็คือ ถ้าคนที่เดินทางไกลๆเนี่ยแนะนำเป็น cam power
power
แต่ถ้าคนอยากใช้ในเมืองเนี่ยขี่เท่ๆหล่อๆเนี่ย
เท่ๆมัน
เออ
cam torque 475แม่งมัน
475 เลยใช่ใช่
เออ
หล่อเลย
อ่า
แล้วเสียงมิวอกกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเสียงอ่ะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยระหว่างรถเปลี่ยน cam กับไม่เปลี่ยน cam
ใช่
เห็นได้ชัด
ใช่เห็น
แล้วแคม 465 กับ
แปลกนะ
475 ก็ต่างกันอีกนะ
ใช่ต่างกันอีก
ก็เดี๋ยวเรื่องกันเดี๋ยวค่อยมาสไลด์ฟังตอนท้ายแล้วกันอันนี้มาคุยกันก่อน
ใช่
อ่
ใช่
ใช่
าโอเค
เป็นประมาณนี้
เฟิร์สขอสรุปอีกทีนึงกันว่า
อ่า
465 เหมาะกับเป็น cam power เหมาะกับรถเดินทางเน้นรอบปลายคือแบบ
อืม
ขี่ทางไกลได้ถามว่าใช้งานในเมืองได้ใช้ได้แต่แค่
ใช่
แคมที่มันจะส่งผลที่แบบว่าที่มันทำงานเต็มที่จะเป็นช่วงปลายแค่นั้นเอง
ใช่ เป็น
โอเค
อันนี้คือ 465
ประมาณนั้น
คันนี้465แล้ว
45
คันนี้
อันนี้เป็น Streed Glide ของพี่นนท์
47
อ่า
475
นี่เดี๋ยวถามก่อนพี่นนท์ได้ขี่บ้างยังเนี่ยคันนี้
ก็ตั้งแต่ซื้อไปนะครับตั้งแต่คลิปเนี่ยเมื่อช่วงต้นปีก็ทุกวันนี้ก็จอดที่เดิมมาก็คือ
<laughs>
คนพี่นนท์บอกว่าไปขี่พี่ผมก็อยากขี่พี่แต่ถ้าเผื่อ
เออ
รับผิดชอบไม่ไหวอะพี่ใช่มันแพงอะผมก็อยากขี่พี่แต่พี่บอกเฟิร์สเอาไปขี่วนให้หน่อยบอก
ใช่ใช่ใช่ แล้วเราก็ดูแลได้เต็มที่ส่วนใหญ่รถลูกค้าถ้ามาที่เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีเวลาขี่จริงๆนะ
ครับ
ขอให้บอกซื้อกับเซลล์คนไหนขอให้บอกเขาเขาสามารถที่จะดูแลให้ชาร์จแบตเตอรี่เช็ดรถดูแลความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็
ใช่ดูแลให้ ครับ
อยากให้ทำอะไรบอกได้
ก่อนวันที่พี่จะมารับรถหรือลูกค้ามารับรถเนี่ยก็เพียงแค่โทรมาหาคน
อืม
จะได้เตรียม
ที่ดูแลคนนั้นเขาก็จะจัดการเช็คลมยางเติมนู่นนี่นั่นเช็คให้หมดเพื่อที่ว่าลูกค้าเอาไปใช้ต่อนะก็จะได้รู้สึกว่ามันโอเคที่สุดละอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ อยากให้ล้างรถก็บอกได้เดี๋ยวเอาไปล้างให้ทำได้หมดเลยที่พัทยาทำได้หมดต่อไปเป็น
ได้หมดเราทำได้หมด
475 เป็น Streed Glide คือ2คันนี้เป็นรถโมเดล
475
อ่าพี่เจมส์
ปี 20 ทั้งคู่เลยตัว special เลยตัวยอดฮิตแล้วกันน่ะ
อ่า
Road Glide กับ
ใช่
Streed Glide เนี่ยขายดีเลย
<laughs> นี่รุ่นใหญ่
นี้เน้นรุ่นยอดฮิตของ Touring แล้วก็แต่งเขาเรียกว่า
อ่า
stage 2ทั้งคู่คือเป็น step ที่แบบ
ใช่ step เดียวกัน step เดียวกันใช่
พอ step เดียวกันแต่แค่ cam คนละไซส์
ใช่
แล้วก็ท่อคนละทรงอันนี้เป็น2 กับ 1อันนี้เป็นท่อ full แบบตามระบบเลย
ใช่475ก็ถ้าผมจะอธิบายก็จะคล้ายๆคล้ายๆกันแหละการทำงานการทำงานของช่างการเปลี่ยนหรืออะไหล่พวกเนี้ย
จะพูดยังไงดี มันคล้าย
เหมือนกันหมดแต่เพียงแค่ว่าองศาของแคมมันแตกต่างกันเฉยๆไอองศามันจะเปิดเท่าไหร่ไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเชิงลึกอีกทีนึงแต่ตอนเนี้ยคือเราอยากจะให้มีความรู้สึกว่าอยากให้
ๆองศาคนละองศากัน
ลูกค้าใหม่ๆได้สัมผัสกับคำว่า stage 2มามากขึ้น คุณได้ความมันไป
ขี่แล้วสนุกอ่ะขี่สนุก
คุณ มีท่อที่เป็นสไตล์ของคุณของแต่งทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นตัวของตัวเองมันก็โอเคละ
อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงคือท่ออย่างเงี้ยที่เปลี่ยนมาเนี่ยบางทีเสียงอาจบางคันอาจจะผิดหวังบางคันอาจจะถูกหวังนะเพราะว่าแบบว่าบางทีอย่างเช่นผมคันเนี้ยเดิมๆก่อนเปลี่ยนแคมรู้สึกว่าเสียงมันบวมๆมาใหญ่มากเลยพอเปลี่ยนแคมปุ๊บรู้สึกเฮ้ยทำไมเสียงมันเหมือนรถเด็กวัยรุ่นนะแบบเสียงมันรู้สึกเรียวขึ้นเล็กขึ้นมันพุ่งขึ้นพี่ใช่ไหมแบบ
ใช่ อ่า อ่า
มันอธิบายไม่ถูกแต่เดี๋ยวถ้าฟังรถเดิมๆเมื่อคลิปก่อนรถคันนี้ของพี่นนท์อ่ะเมื่อกี้พี่เจมส์สรุป465ไปแล้ว475คือเน้นแรง torque แรงต้นเสียงจะหอบกว่าแรงต้นดีกว่าค่าใช้จ่ายค่าแรงประมาณ
ใช่ ใช่
5,000 เหมือนกัน
เท่ากันเท่ากัน
ถ้าเบื่อคุณจะเปลี่ยนแต่แคมได้งบค่าใช้จ่ายตัวแคมถูกกว่าแต่ว่าค่าแรงคุณเสียเยอะกว่าประมาณ 3-4,000 แต่ถ้าถามแล้วจริงๆเหมือนที่พี่เจมส์บอกเลยว่าเปลี่ยนแล้วอะเพิ่มแค่ push rod มามันดีกว่าครับไหนวันหนึ่งอนาคตอาจจะขยับทำเครื่องก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว
เท่ากัน ใช่ อืม ซื้อเหมารวมเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องละ
ใช่
คือเราทำจุดในที่ว่าเราเปลี่ยนแคม stage 2มาละเราก็พร้อมที่จะขึ้น stage 3ได้เลย
ขึ้น stage 3 เลย
ไปได้
ใช่
ก็คือ stage 2ติดตั้งแล้วคือติดตั้ง
ยาวเลย
ยาวเลย
ใช่ยาวเลยก็ stage 3
ถึง stage 4
ปรับองศาเอา
stage 4 ก็ up กันขึ้นไปประมาณนั้น
ใช่
แล้วก็คนถามมาว่ากล่องจูน
อ่า
สำหรับ 2020 เนี่ยกล่อง Screaming เนี่ยเขาไม่ผลิตละไม่มีใครจูนได้ละอาจจะมีหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับระบบ traction control ระบบ safety ของตัวรถการที่เราจูนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าไอ้พวกระบบ safety พวกเนี้ยมันจะถูก disable ไปหรือเปล่า หรือมันจะถูกยกเลิกไปหรือเปล่า ซึ่งเราไม่เสี่ยงตรงนี้ดีกว่า
ใช่
ก็กล่องตอนนี้ที่ฮิตกันก็ Fuelpak นี้
คือแพ็คที่ลูกค้าไปใส่กันก็มี TTS นะครับแต่ว่า
ใช่
จริงอะทางศูนย์นะถามจะจัดให้ได้ไหมก็จัดให้ได้แต่ว่าลูกค้าพร้อมที่จะจัดหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่ใช่
เรื่องความเสียหายมันไม่มีอยู่แล้วครับถ้าถามผมนะเพราะว่าลูกค้าผมบางคนก็ใส่บางทีก็ไม่จูนสูตรจูนข้างนอกเหมือนกันแต่ว่าถึงว่ากล่อง
ใช่ ใช่
TTS เนี่ยคนยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่แต่ถามว่าตอนนี้มันมาแทนกล่องส้มเลยใช่ไหมพี่ถ้าพูดถึงแล้วอะใช่
ใช่ ใช่มันทำงานได้พอๆกล่องส้มนั่นแหละ ถามว่า Fuelpak ทำได้ไหมก็ทำได้จากที่ผมจูนมาเนี่ย Fuelpak เนี่ยในเรื่องของความละเอียด
อืม
แล้วก็โหมดในการปรับความสามารถอาจจะไม่ได้เท่ากับ Screaming Eagle หรือว่า TTS จะมีในส่วนของลูกค้าซื้อของจากข้างนอกเอาเข้ามาได้ไหม
ครับ
เอาเข้ามาได้เลย
เข้ามาได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมครับ
ซื้อจากที่ไหนมาก็ได้เอามาให้เราติดตั้ง
ใช่
เรายินดีเราโอเคนะครับพี่
feel เหมือนไปเที่ยวร้านเหล้ายกเหล้ามาก็เสียค่าเปิดแค่นี้เองชิวๆสบายใช่
ใช่ ใช่ใช่
ทำไมต้องเทียบร้านเหล้าอ่ะเฟิร์ส
จะได้มองเห็นภาพไม่ง่ายไงพี่ใช่
อ๋อ โอเคบางคนไม่กินเหล้าไงเขางงเขางง
เฮ้ยบางคนไม่กินเหล้าเฮ้ย
เออ
ไม่เอาไม่พูดดีกว่าไม่พูดเดี๋ยวยาวอ่ะก็สรุปแล้วก็465 475ก็สั้นๆก็คือ 465คือเน้น
ใช่
power
ใช่
475คือเน้น torque
ใช่
กล่องฟิวสามสองคันเลยเอาไปว่าคันนี้ท่อกล่อง stage 1จบแล้วแล้วก็ต่อเพราะที่เหลือมันก็เป็นของแต่งสวยงามอยู่แล้วพี่มันก็ใช่
ใช่ ด้วยความที่ว่าตอนเนี้ย2ออก1แม่งมาแรงมาก
ใช่
แนวขับสไตล์หรืออะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณแบบนี้ใช่
แล้วผมชอบงาน ของบาซินี่นะคือผมรู้สึกว่าไม่รู้ดิคือเราแค่ดูด้วยตา
มัน
มันก็บอกได้เลยว่า มันสมราคามันอะที่มันขายแพงกว่าแบรนด์อื่นเพราะว่าบางทีถ่ายรูปมาอาจจะเห็นเหมือนกันแต่บางทีวัสดุเนี่ยไอเนื้อเหล็กที่ใช้อะค่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าค่าที่เขาเรียกกันในตามภาษาทางการแต่ถ้าให้มองด้วยตามันดูรู้อะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น เกรดของสแตนเลสสแตนเลสมันก็มีหลายเกรดทำไมท่อบางตัวเนี่ยดูแม่งไม่ค่อยมี detail อะไรเลยแต่ทำไมมันแพงจังเลยวะคุณอย่าลืมว่าวัสดุพวกนี้มันมีเกรดของเขาอยู่นะฮะ
ก็เหมือนเหล็กอะพี่แล้วเหล็กก็มีหลายเกรด
ใช่เกรดมันก็มี60 61อะไร
ใช่
ดูจากชิ้นงานเนื้องานนะครับ
มัน
รอยช่องรอยเชื่อม
ใช่
clean อะ
สวย
มัน clean รายละเอียด
ดูสวยดูสะอาดตานะครับ
อืม
ดูโลโก้โก้มีเลเซอร์มาปลายท่อเนาะ
บาซินี่
คือมันสมราคาจริงๆเฟิร์ส
ใช่แต่เอาจริงๆแล้วคนไทยผมเชื่อฝีมือคนไทยนะ
แน
คนไทยก็ใช้ได้เหมือน
่
ไอ้งานแพงใช้ย่อยเหมือน
กัน ก็เก่ง
งานอะไร
กัน
เหมือนกันจริงๆจริงๆแบรนด์ท่อเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
ที่บ้านเราเนี่ย
ครับ
มีคนทำเยอะแยะมากมาย
เยอะแล้วใช่ไหมครับ
มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนยังไงมันก็สามารถที่จะเอามาใส่ในรถที่คุณรักได้อยู่แล้วเพราะคุณชอบมันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะจะราคาเท่าไหร่ถึงราคาเท่าไหร่ของมีแบรนด์ไม่มีแบรนด์นั่นแล้วแต่ละถ้าคุณรักที่จะชอบในใส่ในรถคุณ
ใช่ อยู่ที่ความชอบ แบบนี้ก็ได้
คุณก็ซื้อใส่
ใช่ใช่
อยากฟังเสียง
อยากครับผม
นี่แหละต้องไปอย่างนั้นแหละจัดไปพี่เจมส์อันนี้เป็น
นี่เลยเอาเฟิร์ส เธอเหลืองอย่างเดียว
465 นะครับ465รอบมันจะหอบเหมือนกัน
เหลืองเอาออกเส้นหนึ่ง
แต่จะไม่หอบเท่า
แค่นั้นแหละ
475มาฟังกันเลยอันนี้เป็นท่อ201นะจะไม่ใช่ท่อฟูนะ201
เวลา ชาร์จครั้งแรกอะ ฮาร์เลย์ทุกคันอะ เขาจะ warm up โดยการที่เพิ่ม RPM ไม่สูง ด้วยตัวของเขาเอง แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่ร้อนของเครื่องยนต์มันคงที่ปุ๊บเนี่ย RPM drop ลง
โอ้โห เย็น
มองไม่เห็น
นี่ไปขี่ที่ขั้วโลกเหนือมาปะเนี่ย
ตอนจริงๆเนี่ย เนี่ย
เริ่มแล้วเห็นไหม
เออ
เริ่มหอบเริ่มหอบ
เริ่มมา
มาเถิด
เสียงกระพือมากนะฮะ
พี่เจมไม่ได้ตั้งจูนหอบนะมันหอบเพราะว่าองศาของแคมมันเอง
ใช่ ใช่ดูส่วนผสมของน้ำมันนิดนึง เหมือนก็โอ้ยถ้าเป็นตอนนี้ผู้หญิงไงก็โยกยับเลยนะ สุดยอดบอกเลย
465ไปแล้ว ต่อไป 475แล้วกัน มา
ลุยครับ
อันนี้หอบแน่นอน อันนี้ท่อฟูพี่นนท์เพิ่งเปลี่ยนคอตอนแรกเปลี่ยนแต่ปลายไงเปลี่ยนแต่ปลายเสียงมันไม่ได้เดี๋ยวบอก
เท่า ใช่ ใช่มัน
นุ่มๆ ถ้าไม่เบิ้ลก็ไม่ดังจริงๆอ่ะ
คอเดิมเนี่ยผมจะบอกว่าทำไมคอเดิมถึงเสียงไม่เท่ากับ full system เพราะว่าคอเดิมเนี่ยมันมี catalytic อยู่
อืม
ท่อจะต้องผ่าน catalytic กว่าที่จะออกมาถึงปลายเนี่ยเสียงอ่ะมันจะถูก drop ตั้งแต่ cat ละ
อ่า
เสียงมันเลยออกมา ได้ไม่เต็มที่ แต่คำว่า
อ่า
full system ของเขาเนี่ยของแวนไฮเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบก็คือจะเป็นแบบนี้ กับจะเป็นเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ
คอ X คอ X
คอ X ผมว่ามันสวย มันจะ X กันอยู่อย่างนี้
ใช่แต่เห็นส่วนมากที่เขาใช้กันเขาเลือกคอนี้นะที่ถามลูกค้าหลายคนแต่ว่าถ้าเผื่อคนที่เขาชอบความสวยที่เขาไม่ได้นึกแบบเรื่องแบบสมรรถนะเขาก็จะเอาคอ
ใช่ใช่
X
ใช่
ใช่แต่ถ้าจริงเขาใช้อันนี้กัน
ใช่อ่ะลองฟังดู 475 75
มา
อันนี้เครื่องเย็นอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเครื่องเย็น โอ้ แล้วเสียงเหมือนออกคนละข้างเลย
เหมือน
คือลืมวันแรกที่มารีวิวรถพี่นนท์เลยอะวันนี้เสียงคนละคันเลยนะคือเสียงคนละ feel เลยจากแต่ท่ออันเดิมแต่เสียงคนละเรื่องเลย อันเดิมเสียงมันออกหลวมๆบวมๆแต่ใหญ่ๆแต่เนี้ยเหมือนรีดออกมาเลยอะ
ใช่ ใช่ ใช่เหมือนแบบ
ชัด
กำลังโยกอยู่อะนะโยกอยู่แล้วก็แบบ จังหวะต้นแม่งแบบน้องเขาแบบลงแบบหนักหน่อยอะไรเงี้ย
แบบ กระแทกอะแบบ
ไม่เป็นแบบอารมณ์แบบลงหนัก
เร็วๆบึด
ใช้ได้ใช้ได้
มา มันหอบเองอะนะ
ใช้ได้ สอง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 คันแรก
เราสองคันแบบพร้อมรอแบบพร้อม
ลองดู
แบบพร้อมกันเลยว่าเสียงอะไรแต่เนี่ยมันเป็น2 อง 1ไง
ใช่
ถามมาจริงแล้วมันอาจจะล่า เดี๋ยวเฟิร์สลองเบิ้ลเลยพี่เจมส์เบิ้ลมาหน่อยว่า ที่จะออกแน่นจะออกรู้สึกหนาๆกว่าแต่เนี้ยจะออก
ใช่
มันเหมือนมันรวมกันอยู่นะ
ชัดกว่า ใช่ใช่ พอสตาร์ทคู่กันแล้วแบบ ตีกันเลยตีกันเลยแบบ
ใช่
ถือว่าไขข้อสงสัยเรื่อง stage 2ไปได้ค่อนข้างโอเคนะ
ใช่ใช่ใช่
คือคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับ stage 2แล้วก็ cam เลยอะต้องใช้คำว่า cam ใช้คำว่า
ใช่ใช่
stage 2บางคนอาจจะยังไม่รู้แต่
ใช่
ถ้าใช้คำว่า cam 475เนี่ยคนรู้แน่นอน
ใช่ก็จริงๆในส่วนของการตกแต่งเนี่ยแล้วก็
อ่า
การตกแต่งแบบ ความสวยงาม
อืม
แล้วก็ตกแต่งเกี่ยวกับ performance
อ่า
ถ้าลูกค้าคิดไม่ออกหรือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้
ได้
โทรมาคุยกันก่อน
อ่า
ไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องขายของนะไม่ใช่ผมก็ให้คำปรึกษาส่วนคุณจะชอบแบบไหนยังไงเราพอที่แนะนำให้ได้เพราะว่า
อ่า อ่า
อาจ คือ ทางฝั่งของ Pattaya เนี่ย
อ่า
ทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อ่า
เป็นทุนอยู่แล้วก็คือ ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็โทรมาก็ได้
ครับ
ปรึกษานะบางที
โทรมาปรึกษาก็ได้
ปรึกษา
เราอาจจะยังไม่ต้องซื้อแต่แค่มาถามก่อนก็ได้ใช่ใช่
ใช่ถามไว้ก่อนก็ได้ถามไว้ก่อนก็ได้
ครับได้โอเค
เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาทั้งหมดแล้วก็ ในส่วนของค่าแรงค่าของค่าอะไรอย่างเงี้ย
เช็คก่อนได้หมด
อืม
เช็คก่อนได้หมด
ทุกอย่าง
เราไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรนะ
โอเค ได้
สามารถเช็คก่อนได้เลยว่าถ้าทำเนี่ยใช้เวลากี่วัน
อ่า
ทำเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ถ้าสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยน stage 2ตอนเนี้ย
อืม
ผมจะพยายามแถมวิดีโอ
อืม
ในขั้นตอนในการทำของรถของคุณเองอ่ะ
อ่าให้ไปด้วย
ให้ไปด้วย เวลา
เพ
ส่งรถให้กับลูกค้า
จของ service เราชื่อเพจแล้วพี่
ฮาร์เลย์ AAS Pattaya
ขึ้นไปมีอันเดียวใช่
มีอันเดียวเป็นรูปคนกำลังติ๊กอยู่นะถ้าไม่อยากเข้ามาโทรมาก็ 038 255 255 แล้วก็ service ก็ต่อ 108 แล้วก็ของฝั่งเซลล์ก็
โอเค
ของเฟิร์สก็คือบอกว่า
เซลล์เฟิร์ส
ขอคุยกับเซลล์นะครับว่าคนไหนก็ได้ใช่หรือ
คนไหนก็ได้
ได้ให้คำตอบได้หมดเนาะ
ว่าโทรหาเฟิร์ส ได้หมด
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอายื่นโทรศัพท์ให้เซลล์เอ้ยให้
ได้หมด
service คุยโอเ
ได้หมดได้หมด
ส่วนมากเรา
ค
อย่างดีลกันได้
เหมือนอับดุลเลยถามอะไรตอบได้
ตอบได้หมด
เออเฮ้ย
ตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้
ใช่
เออโอเคตามนั้นครับ
ก็ประมาณนี้หมดเรียบร้อย
โอเควันนี้ก็ฝาก465 45ไว้เลยครับผมไงก็ขอบคุณพี่เจมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยสวัสดีครับ